พวกเราเกิด
หลาม
วันนี้นะครับผมกบหลามจะมาเล่นเกมให้ทุกคนได้ดูกันนะครับซึ่งวันนี้นะฮะเกมที่เราจะมาเล่นกันมีชื่อว่าอะไรฉลาม
Lunch Lady หรือว่า Lady Lunch ก็ไม่รู้ฉันจำไม่ได้อะ
อ่านให้มันดูเป็นแบบอินเตอร์ดีๆ Lunch Lady
Lunch Lady
น่าจะว่าไปฉลามมีแบบต่างประเทศไหมฉลามอังกฤษฉลามญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
เออก็มีนะมีฉลามทวีปญี่ปุ่นฉลามทวีปอังกฤษไง
ทวีปญี่ปุ่น
เออ
มันมีด้วยเหรอทวีปญี่ปุ่นเนี่ยเกิดมาจะไม่เคยได้ยิน
ใต้ทะเลมันกว้างไงก็เลยต้องแบ่งเป็นทวีปปะโถ
อ๋อ
เออ พวกอยู่บนบกมันไม่เข้าใจหรอก โอ้ยเออนาย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเกมนี้นะฮะ Lunch Lady เนี่ยเป็นเกมผีนะครับไม่เชิงผีเพราะว่าคุณป้าที่อยู่ในเกมเนี่ยไม่ใช่ผีแต่เป็นออกแนวแบบว่าโรคจิตที่ฆ่าเรานะครับ
นี่เรากำลังจะไปปะทะกับป้างั้นเหรอ
ใช่คือเกมเนี่ยอาจจะทำให้เรากลัวก็ได้นะครับผมแต่บอกไว้เลยว่าพวกเราไม่เคยกลัวอยู่แล้วใช่ไหมฉลาม
เออปกติพวกเราในชีวิตจริงก็ปะทะกับสัตว์ประหลาดไงในเกมปะทะกับป้าจะไปกลัวได้ยังไงเรา
เกมนี้เราจะต้องเก็บกระดาษให้ครบ10อันและระหว่างที่เราเก็บก็จะมีแบบว่าปริศนาให้เราทำแบบว่ากุญแจให้เราไปไขนู่นนี่นั่นแล้วก็เจอคุณป้าด้วยประมาณนั้นแหละ
แล้วก็ไปถ่ายรูปเซลฟี่ด้วยกันใช่ไหม
นายนี่มันไร้สาระนะ
ก็ฉันอยากพูดบ้างแต่ฉันไม่รู้จะพูดอะไรอะใช่ไหม
เราไปเล่นกันเลยดีกว่าใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมที่สำคัญใครอยากปลูกต้นไม้เนี่ยสามารถปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกนะครับผมขั้นต่ำ35 บาทแล้วก็
สามารถสั่งซื้อเสื้อ Sunfes ได้ที่เพจ Photoshop นะครับ
ดีมากฉลามไปเราไปเล่นเกมกันเลยดีกว่าไหมนั่ง
โอเคมานั่งเอ้ย
นายเข้ายังเกมตอนนี้ฮะ
อ๋อยังเลยคอมกากมากตอนนี้จอฟ้าอยู่เนี่ยฮะ
มันจะเล่นได้ไหมวะในคอมเราเนี่ยฮะ
คอมเหลืองเนี่ยแหละตอนแรกเป็นสีขาวปะโถ
ก็มันซื้อมานานแล้วนะมันก็ต้องเหลือไม่ธรรมดาเดี๋ยวฉันสแกนไวรัสก่อน <laughs> ฉันรู้สึกว่าคอมฉันมีไวรัส ฉลามตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะ Lunch Lady
อ้าวแล้วต้องทำไงต่อ
เราต้องเลือกตัวดิฉันจะขอเล่นเป็นตัวนายจะเล่นตัวไหน
ให้ ฉันเล่นเป็นโจนาธานก็แล้วกัน
โอ้โจนาธานบักหัวล้านเนี่ย
ใช่ใช่
เดี๋ยวฉันจะเล่นเป็นชายเลอร์แล้วกันนะเท่ดีคนนี้แต่ฉันสงสัยอย่างหนึ่งคือทำไมเขาต้องกางแขนเนี่ย
เขาจะได้เห็นรักแร้ขนรักแร้ไง
อ๋อจะได้ดูว่ามีขนรักแร้หรือเปล่าจุ้ยมาดูสิครับว่าจะน่ากลัวแค่ไหนรู้สึกว่าที่เราอยู่นี่จะเป็นโรงเรียนใช่ไหมโรงเรียนของเราเนี่ยอยู่คุณครูใจดีทุกคนและป้าคนนี้เขาเป็นใครเป็นภารโรงหรือเป็นคุณป้าทำอาหารหรือเปล่า
โอ้ย
หรือเป็นคุณครู
เออเขาน่าจะเป็นภารโรงนะ
โอ้โหบรรยากาศ
โอ้เจ้ากบนั่นนายเหรอ
และนี่ก็คือนายใช่ไหมหัวล้านๆ
<chuckles>
เดี๋ยว
ใช่
นายลองยืนก่อนทำไมตัวนายมันงองอ
ฉันเอง ทำไมวะ
<laughs> นายนี่มันตูดงอนเหลือเกินนะฉลาม
เฮ้ยโอ้โฮบางทีเขาอาจจะปวดหลังก็ได้นะ
ไปเริ่มเลยดีกว่าเราเข้าไปเลยอันนี้คือห้องอะไรคลาสรูมห้องเรียน
เฮ้ย
มีอะไรในห้องเรียนปิดประตูด้วยเผื่อคุณป้าเข้ามา
โอ้
เอ้ยกุญแจ
เอออาเริ่มมาก็เจอกุญแจเลยเออ
หยิบไปเลยฉลาม
อึ๊บโอ้ได้กุญแจ C
กุญแจ C ใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้มีห้องห้องหนึ่งนะเดินมาก่อน อันนี้คือน่าจะเป็นห้องของอ๋อเหมือนห้องอันนี้ป่ะผู้ปกครองป่ะคุณครูคุยกับผู้ปกครองอะไรเงี้ย
เออโอ๊ย แถมต่อจากห้องเรียนพอดีนี่เด็กนี่เสียวสันหลังเลย <chuckles>
ผู้ปกครองมาคุยตรงนี้เลยเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยสมุด
เอ้ยนี่ไง
อันนี้เปล่าที่ให้เก็บ
ใช่ใช่นี่คือที่ให้เราเก็บ
เก็บเลยนะ
เก็บเลย
ปึ๊บโอ้เฮ้ยทำไมเจอง่ายจังเลยอะ
โอ้ยก็ดีดิเจอง่ายอันนี้มันระดับ normal ด้วยนะ
อ๋อเฮ้ย
เฮ้ย
นายได้ยินเสียง
จะ เฮ้ยแรงหนาแหละฮะ
เสียง
เฮ้ย เออว่ะทุกคน ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินหรือเปล่านะเพราะว่าทุกคนดูเป็นคลิปไงมันก็จะมีเสียงของผมเข้าไปด้วยตอนนี้เวลา 4 ทุ่มนะ
อ๋อ4 ทุ่มเหรอเอ๊ยอาจจะเป็น10 โมงก็ได้นะ10 โมงเช้าอะไรแบบเนี้ย
โอ้10 โมงเช้านี่คือ10 โมงเช้าเลยไงวะเนี่ยฮะ มืดขนาดนี้
นี่ <chuckles>
ไปไปรีบไปฉันไม่อยากยืนตรงโถงทางเดินฉันกลัวคุณป้าเขาเดินมา
เฮ้ยนายกลัวคุณป้างั้นเหรอ <chuckles> เป็นกบแท้ๆกลัวคุณป้าโดดใส่หน้าเลย
เอ้า ให้ฉันโดดเกาะหน้าคุณป้าได้ไง
ใช่ๆปกติคนเรานี่น่าจะกลัวกบนะ
โอ้ยจะว่าไปคุณป้าเขาเป็นผู้หญิงใช่ไหมเขาน่าจะกลัวกบน่าจะแบบว่าเวลาเจอกบก็น่าจะกรีดกราร์ดอยู่นะ
เฮ้ยฉันเพิ่งรู้เลยนะว่าเกมนี้วิ่งได้ด้วยโอ้โฮ
เฮ้ยเอาไว้วิ่งหนีป้าไงห้องนี้รู้สึกว่าจะไม่มีอะไรเลยไปต่อกันเถอะฉลามพอเห็นนายในลุคที่เป็นคนนี่ก็แปลกตาเหมือนกันนะ
<chuckles> ก็นี่มันเป็นเกมนะเจ้ากบ <chuckles>
ไปฉันวิ่งแล้วกันฉันไม่รอ
อา อ้าวห้องเดิมนี่หว่า
อ้าวมันเชื่อมกันนี่หว่าทุกคนห้องเรียนอันนี้คือห้องอะไรเข้ามาก่อน
เออ
มีอะไรบ้างมีเป็นตู้ล็อกเกอร์เก่าๆไม่ใช่ตู้แค่ประตูเฮ้ย
เฮ้ย โอ้เมื่อกี้ฉันเห็นป้าจากตรงนู้นน่ะเขาอยู่อีกห้องหนึ่งฝั่งนู้นน่ะ
งั้นเรามาทางนี้ดิ วิ่งมาทางนี้ก็ได้ อย่าไปตรงป้าเขาเลยฉันกลัว
ไปเร็วไปเร็ว เฮ้ยฉันว่าป้าเขาอาจจะโผล่มาตรงโถงกลางก็ได้นะ
เฮ้ยงั้นเราเข้าห้องนี้ก่อน เฮ้ย
อ้อ
เอาล่ะห้องนี้มีอะไรห้องนี้เป็นห้องประชุมแน่นอนเวลาคุณครูมาประชุมกันใช่ไหม
เออน่าจะนะเฮ้ยเรามาลองประชุมกันหน่อยไหมเจ้ากบประชุมงานไง
ยังจะมีเวลาประชุมอีกนะเร็วรีบไปเก็บกระดาษเถอะฉันอยากกลับบ้านแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวมันอยู่หน้าห้องมันอยู่หน้าห้องเฮ้ย
เฮ้ย โอ้ โอ้ ไม่รู้ทุกคนจะได้ยินหรือเปล่านะเสียงแต่ก่อนอื่นผมขอไปเพิ่มเสียงทุกคนก่อนละกันจะได้ยินชัดๆกว่านี้ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 โหอ๋อคุณป้า
เจ้ากบ
ผมกำลังไปเพิ่มเสียงเลยโผล่มาอีกทีมายืนหน้าผมแล้วเฮ้ยรีบไปเถอะรีบไปทางไหนดีทางไหนดีเฮ้
ไปดิ เฮ้ยหนีเลยอาแบบ
ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว้ายคุณป้า โอ้โหคุณป้าเราคุณลุงวะเนี่ยเฮ้ยวิ่งไปก่อน
เฮ้ย เจ้ากบ ไปเลยนี่
เฮ้ยวิ่งวิ่งจุกจุกโอ้โหจุกปิดประตูด้วยปิดประตูด้วยฉลาม
ตุ้ม โอ้โฮ
โอ้โหเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วฉันจะปิดประตูฉันจะปิดประตู ปิดประตูโอเค ว้าวเข้ามาประตู
เฮ้ยทำไมฉันวิ่งไม่ได้เฮ้ย
โอ้โหเจอป้ากระทะทุบ
เฮ้ย ฉันวิ่งไม่ได้
โอ้โห
เจ้ากบ
คุณป้าเขาเอากระทะทุบ เขาจะเอาพวกเราไปทอดหรือเปล่าเนี่ย
เออ เออ
เมื่อกี้คือโอ้โหนอนตายแล้วไม่รู้จะมีชีวิตอีกหรือเปล่าก็เลยเล่นใหม่เลย
เออ ใช่เราลองไปดูที่เดิมกันก่อนไหมเผื่อมี
มา เปิดห้องเดิมแบบรวดเร็วนะทุกคนไม่ชักช้าแล้ว
เฮ้ยไม่มีตรงนั้นมีกุญแจไหมอะ
ไม่มี
เฮ้ยเปลี่ยนใหม่ด้วยโอ้โฮ
ใช่มันจะ respawn ของใหม่ไงฉลาม
อ๋อ
ตรงนี้ก็ไม่มีสมุดก่อนหน้านี้มี แล้ววิธีหลบป้าเราต้องหลบไงคือคุณป้าเขาวิ่งไล่เรามันจะมีแบบหลบล็อกเกอร์อะไรพวกนี้ไหม
อ่าห้องนี้ ไม่รู้เหมือนกันน่ะอาจจะต้องวิ่งหนีจนกว่าป้าเขาจะเลิกตามหรือป้าเขาเหนื่อยหรือเปล่า
<laughs> อ้าวนายเก็บ
<chuckles>
med kit อ่ะนี่ไงฉันเจอสมุดแล้ว
<chuckles> เดี๋ยวนะ
เก็บเลย
โอ๊ยเสียงเก็บสมุดน่ากลัวน่ากลัว
หนึ่งเล่ม โอเคในห้องนี้ไม่มีอะไรนอกจากสมุดไปต่อเลย
ไปเร็วไปเร็วเฮ้ยต้องย้ายฝั่งแล้วนะ
ฝั่งไหน
ต้องไปฝั่งนู้นแล้วตอนนี้ฝั่งนี้เราน่าจะเคลียร์หมดแล้วนะ
ฝั่งนี้เคลียร์หมดแล้วมาฝั่งนี้แล้วกัน ฉันว่าคุณป้าเขาเป็นไอ้นี่แม่ครัวแน่เลยว่ะเขาถือกระทะ
เฮ้ย ข้าจะเป็นแม่บ้านใจกล้าไง <chuckles>
โอ้ เดี๋ยวมาดูห้องนี้ก่อน ปิดประตูด้วยแล้วกันไอ้ฉลามได้ไปไหนอะ
ฉันอยู่ห้องฝั่งซ้าย
มาด้วยกันมาด้วยกัน มีอะไรไหมอ๋อนี่ไงมี
เฮ้ยสมุดหมายเลข2เหรอ
โอเค2เล่มแล้ว นี่เรามีสมุดเพราะเรามาขโมยการบ้านคนอื่นแล้วป่ะเนี่ย
<chuckles> พวกเราการบ้านไม่เสร็จไงก็เลยต้องขโมยแล้วก็ไปถอดหน้าปกออกแล้วก็ใส่หน้าปกใหม่ <chuckles>
อ๋อเหรอทำไมดูนายไม่กลัวเลยนี่นายแบบเอ้ยหรือว่านายเป็นฉลามทะเลไม่มีผีแหละ
ใช่ทะเลไม่มีผี <chuckles>
เอ้ยแต่จะว่าไปคุณป้าเขาอยู่ในห้องได้ป่ะวะเนี่ยเฮ้ยฉันได้เม็ดคิดว่ะเก็บก่อนโอเค
เยี่ยมเลยพวกเราแบบถ้าใครตายก็จะช่วยรักษากันไง
หรือไม่ก็มันอาจจะรักษาตัวเองได้ก็ได้นะ
เออ
มีอีกห้องไหมเอ้ยนั่นไงมีห้องข้างหน้าหรือเปล่าโอเคห้องน้ำ
มี
วิ่งไปกันแล้วกันไม่รอแล้ว
น้ำมี 3ห้อง
ห้องนี้ไม่มีอะไรทุกคน
เฮ้ยฉันเจอกุญแจแล้ว
เฮ้ยนายอยู่ห้องไหน
อยู่ห้องน้ำฝั่งขวาสุด
ฉันมาห้องน้ำฝั่งซ้ายว่ะคุณป้าเขาจะขี้อยู่ไหมเนี่ย
งั้นฉันเก็บเลยแล้วกันกุญแจ C
โอเคกุญแจซีมันคือทางไหนวะทาง เราต้องเดินไปดูนะ
ใช่ต้องเดินไปดูน่ะ ไปๆเฮ้ยลองไขตรงนี้ดู
นี่อันนี้ซีหรือเปล่าลองไขดู
เฮ้ยเฮ้ยใช่ๆโอ้
เฮ้ยโอ้โหใช่ว่ะ มา เฮ้ยแล้วทำไมคุณป้าเขาเงียบจังเนี่ย
ที่นี่มันคือโรงอาหารงั้นเหรอ
ห้องนี้ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าโรงอาหารนี่คือจุดกำเนิดของคุณป้าเขา
เฮ้ยป้าเขาเกิดมาจากโรงอาหารงั้นเหรอ <chuckles>
<laughs> ไม่ใช่หมายถึงว่าว้ายอุ้ยยืนฝั่งซ้ายเลยโอ้โหรีบไปรีบไปเร็ว รีบไป
เฮ้ยมันไล่ฉันเจ้ากบมันไล่ฉัน <chuckles>
<laughs> หนีไปหนีไปโอ้โหไล่ฉลามมาทุกคน
เฮ้ยฉันหาที่แอบแล้ว ฉันอ๋อฉันเข้าห้องแล้วฉันปิดไฟ
อ๋อ เฮ้ยทำไมนายดูไม่กลัวเลยวะ
ในฉลามมันไม่มีผีไงและฉันว่ายน้ำเร็วที่สุดในโลกแล้ว
โอ้ย โอ้แต่กบนี่เจอประจำผีเนี่ย
<chuckles> ผีอะไรวะ <chuckles>
ผีแดงแมนยู มันไม่ใช่
โอ้ย
คุณป้านี่ก็ตัวตั้งใหญ่เดินอย่างเร็ว
เฮ้ยไปแล้วมันไปแล้ว
โอเค เรารู้วิธีหนีแล้วไม่ต้องห่วงทุกคนวิ่งเข้าห้องปิดไฟ
มาแล้วมาแล้วเจ้ากบ
มาจะอยู่ในห้องนี้ ไหนโอเคไป ฉันรู้สึกว่าแถวนี้อาจจะมีเอ้ยนี่ไงเอาไม่ใช่นึกว่ากุญแจ
โอ้ เฮ้ยนายหลอนนะเนี่ย <chuckles> นายหลอนหรือเปล่า
ประตูนี้เปิดไม่ได้เว้ยเขาบอกว่าต้องการ
เฮ้ย
C key เอ้ยนายต้องเป็นคนเปิด
อ๋อใช่ๆ
โอเค
เฮ้ยงี้มันก็มีสิทธิ์เปิดได้ทุกประตูเลยงั้นเหรอ
ใช่ประตูที่เป็นประตู C ก็คือนายก็เปิดได้ฉันว่า ดูคอมเขาดิทันสมัยคอมเราอีกอ่ะ
เออโอ้โฮคอมเขาไม่เหลืองด้วย <chuckles>
แต่คอมโรงเรียนนี้ไม่ใช้สายหรือไงอันนี้คอมไร้สายอ่ะ
<chuckles> คอมบลูทูธ <laughs>
ไปต่อนายดูดีๆนะอาจจะมีของวางบนโต๊ะคอมก็ได้
เฮ้ยเปิดไม่ได้เหรอ
นายอย่าเฮ้ยไปดิเฮ้ยทีใจหายตลอดเลย
ไหนดูโอ๊ยนี่คอมอาจารย์นี่หว่า อุ๊ย2จอด้วยโอ้โฮอย่างเฟี้ยว
อาจารย์ก็ต้องมี2จอดิจะได้ดูนู่นดูนี่จอหนึ่งก็เล่นเกมจอหนึ่งก็ทำงาน
เฮ้ยๆตรงนี้ก็มีประตูอีกเจ้ากบดูดิ
โอ้ นี่มันโรงเรียนหรือเขาวงกต แล้วรู้สึกว่าเหมือนห้องเดิมอ๋อนี่ไงเจอกุญแจ
นั่นดิ กุญแจอะไรอะเฮ้ย B key
กุญแจ B เฮ้ยอะไรบนโต๊ะนี่ไงกุญแจแล้ว
มันข้างบน อ้าวกุญแจอีกแล้วเหรอ
กุญแจ S staircase key
เฮ้ยนี่กุญแจ B เจ้ากบเจ้ากบ
ไหน
ใช้กุญแจ B
เฮ้ยเฮ้ย เสียง ปิดไฟดิ
เฮ้ยมันอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า เมื่อกี้มันเดินผ่านกระจกอะนายเห็นหรือเปล่า
ไม่เห็น
เออมันไปแล้วนายอาจจะต้องเปิดเจ้านี่นะ
เดี๋ยวฉันเปิดเอง
นี้ก็
หายแล้ว
อ๋อตรงนี้ก็เป็นห้องประชุมโอ้โฮนี่ map มันงงมากเลยนะเนี่ยฉันอยู่ในห้องอีกห้องหนึ่ง
เอาแล้วนายอยู่ไหนอะ ว้าย
นายเจอเหรอ
ไม่นายอยู่ไหนทำไมนายทิ้งฉัน
อยู่ในห้องฉันยังไม่ได้ออกไปเลย
โอ้ฉันหลอนประสาทไปแล้ว
โอ้โฮนายอะ
ก็นายอยู่ในห้องห้องไหนมีตั้งหลายห้อง
เออ เฮ้ยเฮ้ยนี่เรามาที่โถงหลักแล้วเหรอ
อันนี้ประตูอะไรอ่ะ
เฮ้ยประตูบีประตูบี
โอเคเปิดแล้ว อ๋อนี่ไงเราออกมาตรงนี้ ตอนแรกนี่คือจุดเกิดเราทุกคน อันนี้คือ
ใช่
กุญแจทางออกปะเนี่ย อ๋อไม่ได้เรา
ไม่น่าใช่นะ
ต้องมีสมุดก่อนครบ10เล่ม
เอองั้นเราก็ต้องเข้าไปหาไง
นี่ฉันว่าเราต้องมาทางซ้ายว่ะฉลามเพราะทางซ้ายมันจะมีประตูนี่อยู่ใช่ไหม
อืมแต่มันเป็นเขียนว่า A นะประตู A
เอาประตู A คือเรายังไม่มีกุญแจแหละ
ใช่เนี่ยมันมี hallway A น่าจะใช้กุญแจ A นะพวกเราไม่มีอะ
อ๋อเรามีตอนนี้ฉันมี B S ส่วนนายมี C ใช่ไหม
ใช่แล้วอุ๊ยอุ๊ยๆตกใจเสียงปิดประตู
เฮ้ย
<chuckles> ไม่ต้องปิดประตูก็ได้มั้ง <chuckles>
นี่ห้องนี้คือห้องอะไรอะคลาสรูม ทุกคนได้ยินเสียงฟ้าผ่าไหมชีวิตจริงฝนจะตก
ตก เอ๊ย เข้ากับบรรยากาศในความมืดสุด ๆ <chuckles>
นายรู้ไหมว่าโต๊ะแบบนี้โคตรลำบากเลยนะสำหรับคนที่แบบถนัดซ้ายนี่แบบโอ้โหรับรอง เขียนหนังสือไม่ได้แน่นอน
เออแขนตก <chuckles>
โอ้โห
โอ้โฮฟ้าผ่า
โอ้โหทุกคน
เฮ้ย
ไม่ใช่ฟ้าผ่าในเกมนะอันเนี้ย
<chuckles> เจ้ากบ <chuckles> เฮ้ย ๆ
เฮ้ย
ไป ปิดไฟ
ปิดไฟไว้ปิดไฟไว้
ชิดในกันดีกว่าพวกเรา นี่ได้ยินไหม? เสียงนาฬิกาไง แต่ดูเข็มสิ
ไหน เงียบกัน โอ้นาฬิกานี่เสียงเหมือนวิ่งอยู่แต่ทำไมตรงนี้มันเหมือนนาฬิกาตาย
ทางนี้ดีกว่า เฮ้ย ห้องน้ำเหรอ ห้องน้ำอาจจะมีของดีก็ได้นะ
ห้องน้ำนี่ไม่เคยเข้า
เฮ้ย
โอ้ยเสียงป้าอยู่แถวนี้
กระจก ดูกระจกสิ
ไหน
<chuckles> ความมืด ความมืด <laughs>
โอ้ยกระจกให้แต่ไฟฉาย ถ้าเป็นชีวิตจริงนะผมนี่เอาไฟฉายกระแทกหน้าป้าไปแล้ว
วิ่งถีบไปแล้ว เออ ห้องน้ำชายก็
เฮ้ยนี่
ไม่มี
สมุด
เฮ้ย
เพื่อนคนไหนเอาการบ้านมาเขียนในห้องน้ำ
เอาเลย เฮ้ย น่าจะเป็นเพื่อนที่ถูกนักเลงบุลลี ขโมยการบ้านมาล่อไง
<laughs> อ๋ออย่างพวกเราใช่ไหม
<chuckles> เฮ้ย
เฮ้ย ปิดไฟไว้ก่อน โอ้โห
อุ๊ย ฟ้าผ่า ฟ้าผ่าในเกมสมจริงจริง ๆ
ไม่ใช่ <laughs> เสียงในชีวิตจริงเนี่ยเซอร์ราวเลยนะ
เฮ้ย
อะไร
เสียง เฮ้ย ๆ มันอยู่ข้างหน้า
เฮ้ย อยู่ฝั่งขวาเหรอ
ใช่ ๆ ฉันเห็นสีแดง ๆ อะ ฉันคิดว่าใช่นะ
โอ้โหได้ยินอยู่ชัดเลย เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมเหมือนมันเข้าใกล้เรื่อยๆวะ
เฮ้ยมันเปิดประตูด้วย แต่ไม่รู้ประตูไหน
เฮ้ยมัน ระดับมันเริ่มโหดขึ้นหรือเปล่าเก็บได้3เล่มแล้วแบบก็เริ่มโหดขึ้น
มันอาจจะเปิดประตูมาหาเรา แล้วก็รุมกระทืบเราในนี่เลย <chuckles>
ตรงนี้หนีไม่ได้นะบอกเลยอย่าเข้ามา
ใช่ เฮ้ย นี่ไง
เฮ้ยสมุดอีกเล่มหนึ่งเหรอโอ้
สมุด
เยี่ยมเลย แล้วเฮ้ย
เฮ้ย อะไรอะ อ๋อ มันร้อง แต่ว่ามันไม่เจอเรา มันร้องแบบว่าหิวข้าวเออ
เฮ้ย ป้ายังจะหิวอีกเหรอฮะ เวลาค่ำคืนแล้วนะ
เออ ไปนอนไป <chuckles> เขาอาจจะเป็นยามก็ได้นะ <chuckles>
โหยามถือกระทะด้วยเหรออ๋อแบบป้ากำลังจะไปทอดไข่ใช่ไหมแล้วแบบรู้ข่าวว่ามีนักเรียนแอบเข้าโรงเรียนมา
เออ ใช่ เออ ก็เลยแบบว่า <groans> กระทะเอาไปฟาดหน้ามัน
เฮ้ยป้าอยู่แถวนี้อ่ะ ปิดไฟไว้ก่อนไหม
เฮ้ย นั่นไง เห็นเปล่าสีแดง
เห็นอยู่ เฮ้ยนายเดินไป ปิดก่อน เราก็เดินไปฝั่งขวาเฮ้ยเดินห้องตรงข้ามมาเนี่ย
เฮ้ย ห้องตรงข้าม ห้องตรงข้าม
มีอะไรไหมห้องตรงข้ามโอ้มีเมดคิด
Med Kit กับ มี Med Kit อย่างเดียว
เข้ามาทั้งทีก็ขอเจอของดีๆหน่อย
ขอแบบเจอกุญแจ 10 อันเลย
โอ้โหจะเยอะไปไหน อันนี้เราเข้ามาตรงไหนครับเนี่ยอันนี้กุญแจอะไรกุญแจ
เออ
A อ๋อนี่มันเชื่อมกันนี่หว่าเชื่อมกัน
เอ อ๋อ อ๋อ มันเป็นแบบ สี่เหลี่ยมใช่ไหม ทางสี่เหลี่ยม
อ๋องั้นก็แสดงว่าเราไม่ต้องมี A ก็ได้เลยใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าบางทีทางเออาจจะมีแยกแหละมั้ง
นายอยู่ไหน
อ้าวฉันอยู่นี่ไงอ้าวนายไปไหนอะ
ฉันเข้ามาในห้องนี่
ห้องนี้พวกเราผ่านกันมาแล้วน่ะตอนนี้ฉันอยากหาทางขึ้นชั้น2เอ๊ยแล้วนี่มันสมุดอะไรกันเนี่ย
ไม่รู้ เหมือนมันจะหล่นมาจากชั้นหนังสือนี่นะ
เต็มไปหมดเลย เออโอ้โฮนี่มันคือสมุดเวทมนต์หรือเปล่า
เฮ้ย ปิดก่อน โอ้เสียงน่ากลัวมากทุกคน โอ้นี่ไงสมุด
อ้าว
5 เล่มแล้วโว้ย เล่นตั้งนานเพิ่งจะได้5 เล่มโอ้นี่ไง เห็นไฟแดงๆอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่คอนเทนเนอร์นี่หว่า
นั่นดิ
ไม่ใช่คอนเทนเนอร์ล็อกเกอร์
<chuckles> ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์มี เฮ้ย เฮ้ยนี่ไง Stainless Key อะไรสักอย่าง
ไปนี่มาแล้ว
เฮ้ยห้องชั้น2เฮ้ยใต้ดินก็มีอ้าวไม่ใช่นี่มันชั้น1เหรอ
ไปชั้น2กันแหละ
เอาก็ไปชั้น2ก่อนก็ได้
หวังว่าปลายไม่อยู่นะครับ อ๋อนี่มันขึ้นตรงนี้ได้ ทำไมเสียงมันไกลยังอ่ะเฮ้ยหลังมาวะ
ข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ย โอ้ยมันไล่นายฉลาม
เฮ้ยฉันไม่มีกุญแจด้วยโอ้เฮ้ยเจ้ากบอ้าวอ๋อมันปามีดได้ ระวังนะเจ้ากบนายต้องมารักษาฉัน
เฮ้ย ไม่นะ
เสียงเดินนายได้ยินหรือเปล่า
ได้ยินชัดเจนเลย ว้าย เฮ้ย
เออ
โอ้มันเปิดประตูเข้ามาเลย
แต่ว่ามันไม่เข้าเหรอ
ฉันอยู่แล้วมันเปิดประตูมาไม่แน่ใจว่ามันเห็นฉันหรือเปล่าแต่ฉันก็วิ่งเข้ามาในห้องตันถ้าเกิดมันเข้ามานี่ตายแน่นอน
เฮ้ยนายเปิดประตูให้ฉันหน่อยดิ
ไปนึงมันอยู่แถวนี้เลยนะ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
มาคันมา
เออ
คันมา
มาแล้ว
เอ้ยนี่ไงนายลุกขึ้นแล้ว
เฮ้ยฉันคลิกรักษาตัวเองได้นี่
เฮ้ยโอ้โหรูปแบบ slow life
ปุ๊บแล้วก็ต้องเก็บ Med Kit ใหม่
อ๋อ เยี่ยมคือกดคลิกแล้วก็ตัวเองก็จะแบบว่าลุกขึ้นได้ใช่ไหม
ให้
โอ้ห้องอะไรวะเนี่ยโอ้มีสมุด
เฮ้ยสุดยอด
เก็บเลย
ได้สมุดมาแล้ว
6 เล่ม โอ้โห ห้องนี้คือห้องโอ้เหมือนเป็นห้องวิทยาศาสตร์หรือเปล่า
เฮ้ยไม่ห้องวิทยาศาสตร์ก็ห้องทำอาหารแหละมั้งเนี่ย
โอ้ห้องชายหญิงรวมกันนะห้องนี้ อ๋อมาแยกกันข้างใน
มันแยกเป็นสองฝั่ง
โอเคฉันเข้ามาห้องนี้แล้วกัน
โอ้
มีอะไรไหม มีใครขี้อยู่หรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ยมีป้าขี้อยู่
ดูตรงส้วมดีๆนะอาจจะมีสมุดวาง
เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะ นายได้ยินเสียงไหม
โอ้ได้ยินแล้ว
เขาน่าจะมาเข้าห้องน้ำนะ <chuckles>
เฮ้ย แล้วตอนนี้เราอยู่ห้องน้ำหญิงหรือชายวะเนี่ย เฮ้ย
ฉันไม่รู้เหมือนกัน
ฉันว่าอาจจะอยู่หญิงว่ะ
งั้นฉันเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง <chuckles>
เพราะว่ามันไม่มีส้วมมันไม่มีส้วมของผู้ชาย
อ้อก็จริงนะ
และคุณป้าก็เป็นผู้หญิงใช่ไหม
เฮ้ย เฮ้ยไปแล้วเขาไปแล้ว
โอเคดีไม่ต้องมาเข้าอ่ะดีสุดแล้วป้า
เออ
อันไว้
บ้านชายนี่สำรวจไปแล้วเนาะ
ใช่
งั้นเราไปกันดีกว่า
อ๋อนี่เราก็อยู่ทางขึ้นเอ้ย
ทางไหน ทางไหน
ไม่รู้
อ๋อข้างหน้าข้างหน้าน่าจะข้างหน้านะ
โอ้ บรรยากาศมันน่ากลัวบรรยากาศมัน สยิวกิ้วโอ้ จะได้ยินเสียงจากข้างซ้ายครับตกกระเพงนี่
เออ เฮ้ยป้าเขาติดอยู่ในกำแพงเปล่า <chuckles>
เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมเสียงมันชัดจัง ห้องนี้หรือเปล่าเนี่ย
มันอาจจะใกล้เข้ามาหรือเปล่า เฮ้ยตรงนี้มีห้องอะ
โอเคมาดูฝั่งนี้ก็ได้ไปดูห้องฝั่งนู้น
เฮ้ย ต้องใช้ ต้องใช้ออฟฟิศ
ออฟฟิศ key โอเคเราโอ้โหห้องเยอะมากทุกคน
เออเยอะจนงงเลยเนี่ย
ใช่แผนที่ก็ไม่มีให้ดู
เออต้องจำเอาอย่างเดียวอีก
โอ้ยเสียงป้าเขาเหมือนว่าอยู่ข้างๆเราเลยอ่ะ
อยู่ฝั่งซ้ายเอ๊ยฝั่งขวาเลย
โอ้ฟ้าก็ร้องแรงหนาวเนี่ยฮะ
ห้องโถงมีโรงอาหาร
อันนี้คือเป็นโซนโรงอาหารนะ
มีอะไร เฮ้ยนี่มันอะไรกัน
อะไรนี่มันสร้างเนื้อ
เฮ้ย นี่ป้าเขาโผล่มาจากตรงนี้เหรอเนี่ย
เราต้องทำลายทิ้งตีโอ้โหดูแมลง
ทำอะไรมัน
วัน
เออโอ้โฮ
ลำไส้อะไรวะเนี่ย
นี่ป้าเขาโผล่มาจากตรงนี้เหรอเนี่ยเฮ้ยนี่ไงสมุดโอเค
เก็บไป
เฮ้ยเก็บสมุดแล้วมันร้อง
คุณป้าบอกการบ้าน น่ากลัวจริงๆ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 เดี๋ยววิ่ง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 โอ้โหฉลามวิ่งอย่างเร็วเลยเฮ้ยปิดประตูปิดประตูปิดประตูเฮ้ยปิดประตู
ปิดประตู เฮ้ยเฮ้ยปิดไฟเจ้ากบปิดไฟปิดไฟ <laughs>
โอ้ย
ฉันเห็นปุ๊บฉันวิ่งปุ๊บฉันไม่พูดพร่ำทำเพลง
เฮ้ย
อีกแค่3เล่มเจ้ากบอีกแค่3เล่ม
เร็วรีบหาเร็ว3 เล่มเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อย่านะป้าขอสมุดการบ้านแค่3 เล่มเท่านั้น เดี๋ยวผมก็ไปแล้ว
ใช่
เราต้องวิ่งออกไปทางขวาใช่ไหม
เราอาจจะ ใช่ๆอาจจะต้องไปทางที่ป้ามานะ
เริ่มจะงงทางแล้วเนี่ยเราเคยมาแล้วไม่เหรอเราตรงเนี้ย
ตรงนี้คือฝั่งเอน่ะ
คุณป้าอย่ามาเข้าห้องน้ำตอนนี้
ไม่เป็นไรหรอกนี่ห้องน้ำชายป้าเขาไม่กล้าเข้าหรอกเออป้าเขากลัว
เฮ้ยไม่แน่นะป้าก็อาจจะเ
เออเออพวกแกอยู่ที่ไหน
ฮ้ยป้าอย่า
เฮ้ยเขาอยู่ห้องน้ำข้างๆเหรอ
ไม่รู้เสียงมันอยู่ข้างหน้าเอ้ยนั่นไงอ๋อไอ้ป้ามาเข้าห้องน้ำเลยตอนนี้ป้าไปไกลๆป้าเอ้ยป้าไปเลยอย่ามายุ่งกับผม
เฮ้ย <laughs> เออป้ามันจ้องหน้าเอื้ออุ๊ยโดนกระทะทุบ
โอ้โห
<chuckles>
โอ้ยป้า โอ้โหป้าเปิดประตู
เฮ้ยนายวิ่งหนีไหม กบนายวิ่งหนี
ผมวิ่งไปแล้วผมวิ่งไปโอ้โหนี่คือห้องตันโอ้เรียบร้อยเรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลยป้าผมวิ่งแล้วผมวิ่งสวนป้าไปแล้ว
ฉัน ฮีลตัวเอง ฉันจะฮีลตัวเอง ฉันฮีลตัวเองได้แล้วนายก็น่าจะมีโอกาสฮีลตัวเองได้ทีหนึ่งนะ
โอ้โหเอากระทะทุบ เฮ้ยขอฮิวตัวเองก่อนแล้วกัน ฉันจะมาตรงที่เดิมนายอยู่ไหน
ฉันอยู่ที่เดิมเหมือนกันเฮ้ยนี่ไงเจ้ากบอยู่นี่
ไหน
เฮ้ยปลา
เฮ้ยเราด้วยดิ
นายกลับเข้าห้องนายไปเลยก็ได้นะ
โอ้โหไม่เอาฉันอยากอยู่กับนาย
<chuckles> โอ้โฮเฮ้ยนายนี่ขี้กลัวจริงๆเลย <chuckles> โอเคไปดีกว่านะฉันว่าเราต้องไปอะ
โอ้โห ฝนมาตกอะไรตอนนี้
นายคิดว่ามันอยู่ฝั่งไหนอะ ฉันว่าเราถอยดีกว่านะ
ไม่รู้ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห
เฮ้ยๆๆมันไม่เห็นมันไม่เห็นเราโอ้
อันนี้คือโรงอาหารฉันว่าข้างล่างยังสำรวจไม่หมด
เออ โอ้มาแล้ว
โอ้โหคุณป้าวิ่งอย่างรวดเร็ว โอ้ไปแล้ว
อย่าปิดประตูนะนายอย่าปิดประตูนะเจ้ากบ
ไม่ปิดไม่ปิด วิ่งก่อน เราต้องหากุญแจเอให้เจอเอาห้องน้ำแล้วกันห้องน้ำแล้วกัน
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ ว่าแต่ความรู้สึกที่โดนกระทะฟาดเป็นไงบ้างอะเจ้ากบ
ก็มึนๆนิดนึง
มีแบบชอบไหมชอบไหม <chuckles>
ใครบ้าไปชอบนายถามนายคิดหรือยังนะตอนนายถามเนี่ย
ห้องนี้อะ
โอ้ย
เฮ้ยนี่ไงกุญแจ
เฮ้ยเอาว่ะเก็บเลยกุญแจพี
ออฟฟิศโอ้
ออฟฟิศอ๋อ อย่านะป้าเพิ่งเจอกุญแจ จะไปออฟฟิศ
ใช่จะไปเข้าออฟฟิศออฟฟิศอาจจะเป็นแบบจุดจบของป้าก็ได้นะ
เออออฟฟิศมันอยู่ชั้น2เนี่ยแหละที่เรายืนอยู่เนี่ย
ตามมาเจ้าขี้ข้า
โอ้ยขี้ข้าเลย
ตามฉันมาเดี๋ยวพี่จะนำเองน้องเอ๊ยขี้ข้าเปิดประตูหน่อย
นี่ไง เออเปิดนี่ออฟฟิศขอมีสมุด3เล่มได้ไหมออฟฟิศทั้งที
เออจริงๆควรมีหลายๆเล่มเลย
ห้องไปต่อ โอ้นี่ไงสมุดเล่มหนึ่ง โอ้โหคำรามเลยเก็บสมุดที
อ๋อพอเก็บสมุดแล้วรู้ที่อยู่ของมันด้วยนะเนี่ย
เฮ้ย 2 เล่ม
เฮ้ย มันอยู่ใกล้
เฮ้ยเดี๋ยว เจอ2เล่มภายในห้องเดียวว่ะโอ้โหไม่ธรรมดา
เฮ้ยมันเข้ามามันเข้ามา
เฮ้ยเดี๋ยวป้าป้า ป้า
โอ้วิ่งวิ่งวนวิ่งวน
ป้า ป้า
โอ้
มันไล่นายไปแล้ว
ไม่เป็นไรฉันมีสมุดฉันจะล่อมันไปไกลๆนะ
โอเค
เฮ้ยฉันล่อมันไปชั้นหนึ่งเฮ้ยมันวิ่งตามฉันไม่ทันว่ะฉันนี่วิ่งเร็วมากอย่างกับ The Flash
โหดีดีเดี๋ยวฉันขอสำรวจอะไรต่อแล้วกันเผื่อมีอะไรให้เก็บต่อ
เฮ้ยมันเลิกไล่ฉันแล้วมันบอกว่าเออเหนื่อยวิ่งตามไม่ทันป้าเจ็บหลังเนี่ยนี่แล้ว
เฮ้ย เดี๋ยว มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้เลย โอ้โห
มันอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ห้องออฟฟิศ
เฮ้ยมันยังไม่ไปอีกเหรอ
วันนี้ไง เหมือนมันจะอยู่ฝั่งขวาไอ้ฝั่งซ้ายนาย
อ้าวนายก็รอดแล้วนี่หว่า
ใช่ก็รอดไง แต่คุณป้าเขาเดินมาเมื่อกี้เขาไม่ได้ไล่ต่อ แต่เขาแบบเหมือนยืนข้างหน้าห้องเลย
อ๋อ
เฮ้ย เฮ้ย
เจ้ากบนายมาดูนี่ดิ
เฮ้ย เสียงป้าแถวนี้
ไม่มี เจ้ากบตรงนี้มียานายรีบมาเอาก่อน
ห้องไหนสำรวจแล้วก็เปิดประตูไว้แล้วกันนะ
โอเคตอนนี้ฉันไม่กลัวแล้วฉัน
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยเจออะไรอะ
กุญแจเอ
มีกุญแจ A อ๋อกุญแจ A ไม่ค่อยเป็นปัญหาหรอกเพราะว่าแค่เปิดตรงนี้ก็พอเพราะว่าแต่เราไปแล้วไง
อ่ะลองเปิดไว้ก่อนไงจะได้มีทางวิ่งสมุดมันก็อันมาเริ่มนะทำไมเราไม่เจอ
นั่นดิอืม โอ้
ว้าย เดี๋ยววิ่งก่อนวิ่งก่อน สมุดอีกเล่มหนึ่งอยู่ที่ป้าปะวะ
อาจจะอยู่ที่ตูดป้าอะไรแบบนี้เหน็บไว้ที่หลัง
<laughs> ป้าเหน็บตูดไปอ่ะ
เฮ้ยฉันฟื้นแล้วโอเคฉัน heal แล้ว เฮ้ยเจอยาเฮ้ยนี่ไงสมุด
เฮ้ยนี่ไง
โอ้
โอ้เรียบร้อย
เฮ้ยวิ่งวิ่ง
เราออกได้
วิ่งวิ่งไปกันเลยไหม
เออวิ่งวิ่งเลยแล้วกันไป เอาละ
เฮ้ยมันอยู่ข้างหลังเราอีก
โอ้ยหลัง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 นี่ไงทางออกข้างหน้าทางออกข้างหน้า
ออก
วิ่งเลย
โอ้ครับ
วู้สู่แสงสว่างเย่โห อ้าวไม่มี cutscene เลยอะแบบให้ดูว่าความสำเร็จเรามันเป็นยังไงนี่ทุกคนดูใช้เวลาตั้ง40กว่านาที
มี ไม่ เออสำเร็จแล้ว
สุดยอดเลยขอบคุณฉลามมากที่เป็นผู้นำให้กับฉัน
ไม่เป็นไรฉันนี่แข็งแกร่งอยู่แล้ว
ฉลามแข็งแกร่งแล้วเหรอ
<chuckles>
ฉันมันคือกบอ่อนแอ
เอออ่อนแอก็อยู่ส่วนอ่อนแอไปแล้วกันนะ <giggles>
<laughs> ฉันกินจนฉันแสบคอไปแล้วเนี่ยทุกคนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ที่สำคัญสนใจปลูกต้นไม้สามารถปลูกได้เลยโดยการสมัครสมาชิกนะครับผมแล้วก็
สามารถซื้อเสื้อ Sunfes ได้ที่เพจ Photoshop นะครับ
ไปแล้วทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย